จ๊ะเอ๋ เอาก็เป็นแนวนั้น จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับเหรอ
สวัสดีครับพี่ละละสวัสดีครับ
สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับหรือยัง เออเอาเอา ก็เป็นจังสั้นวะนี่เออจังสั้น เออ เอา
เจ๊อ้วนเฮ็ดให้บ่ได้
สวัสดีครับ พี่สกายสวัสดีครับ
โอ้ยจะเฮ็ดเอาเอง
พี่กายสวัสดีครับ เออน้องน้องสวัสดีครับบ่ครับ น้องก็สวัสดีครับบ่
สวัสดีครับพี่สกาย
<laughs> มาเล่นกับพี่สกายเอากินหอดน้อง
ก็เสร็จแล้ว
เอานั้นออกก่อนไอ้ไม้ไอติมนะ
เดี๋ยวเพิ่นเอาพอดีอันเดียวเพิ่นให้ข่อยเอา
เออ
ไปเพิ่นเพิ่นไปก่อน
เร็วๆเอามาเอามา
อันมิตรเด็กออกไหม
เอามา เอามาไอติมมา
รับอยู่บ่
ยัง
เงยเร็วหนูมาหาน้องติล่ะ เร็วๆมาเฮ้ยพี่ไก่หนัง
ไปใส่แล้วสามขวดแล้ว
พี่ไก่หนัง
ซื้อมาแล้วสิมา
พี่ไก่หนัง พี่ไก่ได้นี่พี่ไก่ดองดองหลุดนี่
ใส่กันหรอคันกิน
นี่ พี่ไก่เอามา
โตเกียวเอาผู้ผู้ใดนอนกับว่านอนเขาเขาบอกเอานอนน่ะ
กินข้าวนี่ดื้อบ่นี่
โอ้ไม่ไม่เอาตัวนี้มาให้น้อง
ถ้าเขาเอานอนบ่ค่าเดียวกับรับ
โอ้
แค่บาทน้ำบาทมันร้อยสองร้อย
ดึง
บ่ร้อยห้าสิบ
ดึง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 ไว้
เดี๋ยวบอกลายเรื่องนี้น่ะน่ะ
ไว้ อีหยังย่ำเนาะบ่
ส้มตำนมโต
โอ้
อันเจอ้วนก็บอกเออก็มาซื้อมากินคนละร้านเจ๊ก็ซื้อแค่ไหน
อันตำเนาะบ่ นี่ลูกนี่เห็นบ่
โหนี่อันนี้
กับปู
หลังจากนั้นเรียนอะไรอยู่
เห็นบ่
กับปูสดเนี่ยกับอันนั้น
อยู่ไสนี่บ่เจ้า
อยู่คำเตย
โอ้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 
โอ้
โอ้เต้นโอ้เต้นโอ้เต้นโอ้
อืม
ที่คนนั้น
เต้น เต้นเต้นเต้นโอ้ดึงดึงดึงเอาหม้อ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 
บ่แม่นนะโม
หม้อ หม้อเอามา
ว่าอะไร
หึ
บ่
หึหึหึ
แม่ทำมาลำอยากไปเสียเขานาริตาอาจารย์แค่ดูที่บ้านนำว่า
หึหึจะนั่งจะนั่งดี
ฟังความพอ นาริตา
หึหึ
มันจะมาแม่ลูก
หึ หึ หึหึ
มาลำอยากไปเอาดู
ลุงว่าไปตัว
ไอ้ก็ได้
โอ้
แต่คอยไปนี่มากแทนให้
โอ้
หนูตกน้ำป้ามาสั่น
เพิ่นว่าบ่
หนูไม่เห็นใครเลยหนูน่ะเห็นแต่ลุงเพิ่นว่า
เอา คิดพอลุงติ
เอาลุงมันโดดไปเอา
โอ้ ลุงเพิ่นละเห็นบ่
อืม
เล่นอยู่ผู้เดียวซั่นบ่
ปิดเพลงก่อนบ่จ้าลิขสิทธิ์บ่จ้า
ฮะ เพิ่นอันเพิ่นอันนี้บ่ เพิ่นเล่นอันผู้เดียวบ่
ปิดเพลงก่อนได้บ่กาย
ลงจังไหน
มันเข้าอยู่บ่ไกล
เขาบ่
ตลก
เข้าบ่
ตัวสิถอดปลั๊ก
โอ้อัน
เอา
กินตับบ่ว่าจะสิกินเขา
เอาซื้อยำมาซื้อยำมาอยู่เด้อนั่น
ป้าเราซื้อตามอีหยังของเขาเอิ้นอีหยังกับ
ซื้อยำมา
ตำนมโตอิหยังว่า
เฮ้ย
เออ
ซั่น
เออเออ
ไปเอาพริกไก่ขอน้ำไปเด้อ
โอ้
เออ
พริกไก่ขอน้ำไปเด้อ
ตำกุ้งปู
จ้า
ไม่ได้กระมังกับ
ตำกุ้ง
เกียวนั่งได้แล้วนะครับ
ปิ่น
ฮะ
อันตะอัน
ผม
เรียก
นี้
เกียวจะ
กระมัง
เจยเจยเจย
ไปแล้ว
เรียกกระมังกับ
จะมาออกกล้องแล้ว
โอ้
เกียวจะไปแล้ว
โอ้ไม่เอา
จังอัน
เกียวจะไปแล้วครับ
กินแนวเรียนก่อน
เกียวพร้อมจะบินแล้วครับผม
ไม่
บินไปเลยครับ บินตามตูดพี่ลิตะไปเลยครับผม
เอาตู้เย็นเลย
มา มาละ
บัดบัดบัดเดี๋ยวทัวหัวอ่อนใส่เป็นบ่ป้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แม่นจ้ะ
เพื่อนเตรียมตัวจะไปแล้ว
ศูนย์ได้บ้านเกี่ยวกับศูนย์สูตรมาสี่สิบตัวมันเอาให้ขอสี่ตัวคนนี่กระปูนะ
กูยัง
เอ้าสิกินหนอน
สิกินหนอนบ่เดี๋ยวสิกินหนอนหนอนยังหนอนสีชมพูนะเขียว
<laughs> หนอน
หนอน
หนอนนั่นผู้ชายหยังคือสีชมพูวะโตเกียวนี่หืออิหยังลูกอิหยังรู้เรื่องอยู่บ่เดี๋ยวเบิ่งลุงอีกฮึ
หนอนสีชมพู หนอนสีชมพู
ส่วนลูกมันนั่นเลยเว้ย
รู้เรื่อง รู้เรื่องอยู่บ่ลอยมาได้นี่
ตัว
ลอยมา
ทางไปอ่างแล้วเสียง
แล้ว
เออนั่นละนั่นละเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปก็บ่บอกมันก็สิว่าได้บัดลอยมาได้นี่
หลายหยังโอ๊ยไปถึกตาน้องเด้อลูกระวัง
ถึกตาน้องเลยลูก
บ่มีหมู่บ่เกี่ยว
จุบพุ่ง
ฮะเกี่ยวบ่มีหมู่บ่เห็นไกล
ถือยัง
ไม่เถื่อนนะ
แล้วก็หนาได้อันนี้ยัง
<laughs> เฮ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเฮ้ยอยากนอนง่ายบ่บักหล่าน่ะหือ
นอน
อยากนอนง่ายบ่เจ้าน่ะ
นอน
เออพู้น
แล้ว
เหลียวเห็นน่ะเด้เฮ้ยเนาะ
เว้ยก็เห็นแล้วเนาะ
ผู้ใดเว้านำก็งวกมา
เห็นแล้วมันจะจะเลียนแล้ว
<laughs>
กำลังจะหัดนั่งมันจะจะไปจังนั้นก็ไปเด้อบานนี้นั่งมาท่านแล้วบานนี้เนาะเกี่ยวจะไปแล้วบานนี้
แต่ว่าป้าไปรับหนูนะที่สนามบินนะหนูไปหกวันนะ
กินยำเออ
อืมเว้ากับอ้ายอีก
เยี่ยมร้านไหนคือเพิ่นก็จะให้ได้หลายอยู่
ยิ้มไอ้
เกี่ยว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 
ยิ้มไอ้เด้อ ยิ้มไอ้เด้อ
เออคันแก้วเว้ย
อือกันเดียว
เออ
กันเดียวไอ้
อืม
อืออือกันเดียวไอ้
เลื่อนเลื่อน
เยี่ยมหน้าหมู
เอาเลยฝีมือดีใส่สองคน
ชึบ
แต่ไม่ได้แก่เนี่ยเลย
ชึบ ชึบ
แต่มันมีคนคนหลายมันมีเก็บ
พี่กายมาหาเกียวครับกายเก็บเกียวครับกอไก่เหมือนกันเลย
ไงมั่ง
ออกแบบใหม่เลย
เอาเอาเอาอุ้ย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 คือเห่าเด้
บ่ สามเลย
เต้นดองดองเลย
บอกไปเยอะไม่ไม่ไม่
หยุดโอ้ยอุ้ยเฮ็ดหน้า <laughs> เฮ็ดหน้านะหยัง
คุณน้องหัวจะลอย
หัวเฮ้ยหุ่นน้ำหน่องให้ท่านเด้อนั่นน้ำหน่องให้ท่านเด้อน้องไปแล้วเด้อ
เอาเลยเอาลองอืม
น้ำหน่องให้ท่านเด้อ
เอาลองเร็ว
มันเป็นมืออื่นบ่ได้หรอ
ไปแล้วไปแล้ว
นั่งโตเกียวดิฟ
น้องน้องดิบ
เนี่ยว่ายัง
น้องเกียวดิบบ่ระวังน้องน้องจะไปเด้อนั่นระวังน้องระวังน้องระวังน้องจับบ่น้องจับบ่น้องเร็ว
ออกหูเลย
อะไรหรอ
จับน้องไว้เด้อ
คือพวกที่
จับเกี่ยวไว้เด้อเกี่ยวไปแล้วเด้อนั่นไปแล้วไปแล้ว <laughs> แบบเร็วเด้อแบบเร็วเด้อ
หาเนาะ
เริ่มเมื่อบอกให้
ขั้นเขียว
จ้างเรากันยังอยู่
ร้อยห้าสิบ
เมื่อร่างไรเนี่ย
ต้นดุน
อืมน่ะบ่
อืม
ใจโหลด
แม่นอยู่ครับเอาจั่งซั้นล่ะครับ
อันนี้ก็ว่าบ่เฮ้ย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 กระจิ้วกระจิ้วกระจิ้ว
ขนาดปิด
คิดถึงกันคิดถึงกัน
<laughs> เออ เออ
โอ
โอ้โอ้
เออ
้ย
ไผว่าไผว่า
เออ
โอ
โอ้
เอ้อ เออเออ
ไผว่าเกี่ยวเดี๋ยวนี้เฮ้
เพิ่นเห็นอั่น
อเห็นเห็นมันอัน
โอ้
เห็นมาหงเห็น
เห็นป้าแอ๋วมั้ง
เห็นยายแอ๋วเนี่ยเห็นยาย
เห็นยายบ่ลูกเห็นยายบ่
เห็นยายเอาพี่ไก่ไปใส่ละเอาพี่ไก่พี่ไก่พี่พี่ไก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 ่ยัง
เอ้าเอาไปไกลเฮ็ดหยังนี่ เอ้าเอ้าเอ้า หยุมหัวเลยเอาหยุมหัวเลยหยุมหัวเลยเอา ดึงผมเลย ดึงผมเลย
เอา
<laughs>
เจ๊ดึงหัวดึงหัวเลย
ดึงผมเลย
ดึงหัวเลยดึงหัวนี่ ดึงหัวเลย
<laughs>
นอนง่ายอยู่ดอก
นอนมานอนไง
อืมหาวเหรอมั้ง
อืม
หัวส้นกันแล้ว
เอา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 
หัวส้นกัน
บายจุ๊บ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
บายอ่ะบอกลาเฮ็ดที่ล่ะบายจุ๊บ
เอาบายบาย เอาบายบายจุ๊บ เอาบาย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 
เอา
เอาเอา ปวดปวดโอ้ยหยอกไอ้ปวดโอ้ยปวด
งานเจ้า
ปวด
เงินล้านว่ามันหาหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกี่ข้าวแล้ววะ
มักหยอก
หยอกโอ้ยอย่าตาย
มักหยอกขนาดได้น่ะ
อย่าตาย
เออเออ
แหงหยอกแหงมัก
ศูนย์
เออ
ได้น่ะ
เพลงหาว
คืนด้วยนะลุงหลานว่า
เออเออ
ศูนย์
ฮะเฮ้ยตา
เอาขึ้นเลย น้องเอาอะไรยังตึง อย่าเลย ปวนปวนโอ้
เอาเอา เอาเอา
ยสวยเด้อปวน
เออ เพิ่นก็ม่วนเนาะเพิ่นเนี่ยหั่น
เออมันกับมันมันบายครับผมเกี้ยวบ๊ายบายครับผมบ๊ายบา
เอา เอาเจ้านอนนี่ติ
ย เจอกันใหม่นะครับผม
บ่
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ว่าซั่นพากันย้ายขึ้นไปพุ่น
บ๊ายบาย
เอ้า จักแล้วมื้อนี้คือเห็นนอนอยู่พุ่นซั่นดอก
บ๊ายบายครับผม
อ๋อ